โอเคหรือยัง
อือฮึ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดสินค้าที่มาจากสั่งจาก Shopee นะครับ สั่งจาก Shopee ก็คือ สินค้าที่เป็นนาฬิกากุ๊กกู ซึ่งเป็นสั่งมาจากจีนนะครับ จากประเทศจีนนะเราจะมาดูกันว่าสินค้ามันอยู่ในสภาพดีป่ะ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ ยังเพิ่งได้มาจาก Shopee ตะกี้นี่เองนะครับ เพราะ Shopee เพิ่งมาส่งตะกี้เนี่ย คือผมบอกให้ทางร้านอ่ะ bubble มาด้วย แต่ว่าพอมาจับดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ bubble มาให้ผมนะ ผมก็เลยจำเป็นต้องมาบันทึกวิดีโอการเปิดไว้เผื่อว่าสินค้ากลัวว่าสินค้าจะมีปัญหานะครับ เริ่มเลยนะครับ ผมก็จะทำการแกะซองก่อนนะครับ อันนี้แกะใหม่ๆเลยนะครับ แกะใหม่ๆเลยยังไม่ถูกเปิดใช้งานนะครับ อันนี้แกะครั้งแรกเลย แล้วทำไมต้องไปไกลด้วยอะลูก
ก็หน่อยเอาไปไกลอะเนาะ
โอเค
ถูจนเมื่อยแล้วเนี่ย
ดูนะครับ ดูนะครับ ดูสภาพกล่องนะครับ ดูสภาพกล่องนะ
โอ
อันนี้คือมันมาจากประเทศจีนนะครับ
้
ซึ่งผมบอกให้ bubble ด้วยนะ ปรากฏว่าตอบผมว่าจะแพ็คอย่างดีนะ ว่าจะเหมือนจะ bubble ให้ แต่ก็ไม่ได้ bubble มานะครับ
บับเบิ้ลน่าจะอยู่ข้างในกล่องมันตัวนั้นหรือเปล่า
แล้ว ดูครับ ดูข้างในครับ ดูข้างในครับทีนี้ บอกว่า bubble นะ แต่ก็ไม่ได้ bubble นะครับ ผมจับดูผมก็พอจะ
ขอให้สภาพดี
ดูนะครับ ไม่ได้ bubble นะครับ ดูนะ ไม่ได้ bubble นะ สภาพก็เยินนิดไม่นิดนะครับ เยินพอสมควรแหละแต่ว่าเข้าใจว่ามันมาจากจีน แต่ว่าก็บอกให้ bubble นะ อันนี้คือสภาพของชิ้นงานนะครับ อันนี้คือนาฬิกากุ๊กกู
ว้าว
ว้าว เอ้ย นกทำไม อ้าว ตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่ครับ นี่ ตรงนี้ นี่ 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 นี่บอกว่า
ทำไมนกมันเบี้ยวอย่างนั้นนะ
นะ นกก็เบี้ยวนะครับ นะ แล้วสภาพน่าจะไม่ได้นะครับ
เราก็ต้องลองเอาไปทำมัน
ดูครับ ดู โอ้ รับไม่ได้เลย โอเคหรือยัง
อือฮึ
โอเคครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับ ทีนี้จะถ่ายภาพนิ่งให้ดู โอเคหรือยัง ปิดหรือยัง